สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ โหลดเกมใน Play Store จะเสียเงินให้ฟรีนะครับ ให้กลายเป็นฟรี ด้วยโปรแกรม Aptoide นะครับ Aptoide แอป นี่ นะครับโปรแกรมพวกนี้ครับ แล้วผมจะลองพิมพ์ PPSS PPSSPP นะครับ นี่ครับจากการเสียเงิน200 ฟอนดอลลาร์ ผมจะ ให้มันฟรีครับ นะครับ คุณก็พิมพ์ชื่อนะ PPSSPP อะไรนะ หน้าตา Aptoide เป็นอย่างนี้ครับ เป็นรูปเหมือนตัว Android ดูชื่อหาโหลดใน เบราว์เซอร์ได้นะครับ เขียนว่าโหลด Aptoide APK หรือ Aptoide and โหลด Aptoide ก็ได้ครับแล้วแต่คุณ กดเข้าที่ Aptoide คุณจิ้ม PPSSPP นี่ครับ นี่มันขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ขึ้นมา คุณก็จิ้มเข้าไป กดดาวน์โหลด อันบนสุดครับ คุณก็มันเขียน tap to in อะไรนะครับ install คุณก็จิ้มเข้าไป มันได้คุณติดตั้ง คุณก็กดติดตั้ง แล้วคุณก็ลองเปิด มันจะใช้ได้ไหม คุณต้องมีเกมไหน อันนี้นะครับ เกม N ของ PPSPP นี่ครับผมมีอยู่แล้ว แล้วครับโทรศัพท์ผมมันช้า ครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว อ๋อครับโทรศัพท์ผมมันช้า ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ